สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ สวัสดีแม่แม่พ่อพ่อ FC ทุกท่านที่ชมอยู่นะคะ วันนี้ตามติดชีวิตน้องจูเนียร์หนึ่งวันดูค่ะ เมื่อพ่อจ๋าไม่อยู่ทำอะไร เล่นคนเดียวแอบหนีเที่ยวค่ะแม่แม่ มีเด็กแอบหนีเที่ยว ดูค่ะ ออกจากบ้านมาคนเดียวเลยนะ ไม่มีใครพาออกมานะคะแม่แม่นี่คือดู แอบมาเที่ยวคนเดียวดูอะ สนุกใหญ่เลย โอ้ย ดูดู ดู พ่อจ๋าจะดุไหมเนี่ยหนูแอบมาเที่ยวนี่ฮะ แอบมาเล่นคนเดียวนี่ฮะ แมวโพงกัดเด้อ อุ้ยสนุกใหญ่เลยค่ะ ดูดู เรื่องเที่ยวไว้ใจหมูจูเข้าป่าคนเดียวเลยวันนี้ เรื่องเที่ยวถึงไหนถึงกัน ดูสิ หม่ำมัมอะไรนั่นฮะ ดู ดูดูค่ะแม่ สบายใจเทพ เจวาก็ไม่เรียกด้วยนะคะแม่แม่ ลูกแอบหนีเที่ยวนี่ไม่ได้เรียกลูกเลย ปล่อยมาเที่ยวเฉยเลย ตามใจลูกสาวมาก ดูดู เก็บหลักฐานไว้ก่อนค่ะแม่แม่ เราช่างภาพปาปารัสซี่เก็บหลักฐานก่อน ไว้ฟ้องพ่อจ๋าก่อน ดู ดูเสียงคอกๆแคกๆในคอคนเดียว ตามติดชีวิตน้องจูเนียร์นะคะ เก็บหลักฐานไว้ฟ้องพ่อจ๋าก่อน อุ้ยอุ้ยดูทำหน้าทำตา ดูดู อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย เอาทางไหนดีทีนี้ ฮะ ทางไหนดี โอ้ยโอ้ย โอ้ย ดูดู เล่นคนเดียวก็ได้เด้อไม่มีเพื่อนดูค่ะ หนูจะปีนไปไหนลูก ฮะ ดู โอ้ยโอ้ย จะไปไหนเนาะ ดูเรื่องเที่ยวทุกวันนี้คือแบบมาคนเดียวได้ค่ะแม่แม่อะ สไลด์ลงมาอะขออนุญาตเล่นสไลเดอร์ก่อน โอ้ยโอ้ย ดูค่ะ สนุกใหญ่เลย เอา จะไปไหนละ เอา เอาเอา เอา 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 ยังไงฮะ ยังไงนี่ <laughs> เรื่องสไลด์ไว้ใจน้องจูค่ะแม่ๆอ่ะ ยังไงทีนี้ เอา มานี่เร็วมาเล่นนี่เร็ว ว้าย คือเปียกคือ อะไร เฮ็ดอีหยังแนวน่ะ น้องจูทำอะไรลูก ฮะหนูเล่นอะไรฮะ แอบมาเที่ยวคนเดียวใช่ไหม ฮะ แอบมาเที่ยวคนเดียวนี่ฮะมอมแมมจังเลยนี่ฮะ แมวเด้อไปไกลแมวกัดเลย เมียว เมียว เร็ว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  แมวโพงกัดเด้อไปไป เอาเอาเอา แม่เรียกละ แม่เรียกแล้วเอา เอา เอา เร็ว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  เอา แม่เรียกแล้ว เอา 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 เอาทำไงจะขึ้นได้เอา เอา เร็วเร็ว เร็วเร็ว ดูค่ะเด็กน้อยอารมณ์ดี เด็กน้อยอารมณ์ดีจังเลยนี่ฮะ ดูค่ะ เล่นคนเดียวคุยอยู่คนเดียว อุ้ยอุ้ยแม่เรียกหรือเปล่าฮะ แม่เรียกหรือเปล่านั่น ไม่เรียกแล้ว ดูค่ะแม่ยังสนุกอยู่ จะปีนไปไหน จะปีนไปไหนฮะ จะปีนไปไหนนั่น ดูค่ะแม่ ไม่รู้จะปีนไปไหนนี่ฮะ ดูค่ะดู เล่นคนเดียวอ่ะมุดเข้าไป เอา แอบหนีเที่ยวได้นี่ เอาหมอบเร็วเดี๋ยวพ่อจ๋ามาแล้วเด้อ รีบเลย อ่ะเรารีบเล่นเลย โอ้ยโอ้ยพ่อจ๋าจะมาเพี้ยเพี้ยไหมนี่ฮะ มอมแมมดู ท่าสไลด์ลงเอา ดูค่ะอ่ะ เดี๋ยวเก็บหลักฐานเยอะๆเอาไว้ฟ้องพ่อจ๋าก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยลงก็ลงเบาๆหน่อยเฮ้อะ เดี๋ยวก็ขาเคล็ดขาแพลงอีก แม่เดินตามไม่ทันหนูแล้วลูก ทุกวันนี้ฉลาดมากค่ะแม่ๆ ออกมาเดินเที่ยวเองเลยคนเดียว เรื่องเที่ยวมาคนเดียวก็ได้ดูค่ะ ดูดู ดูไปแอบอะไรตรงนั้นฮะ มองเห็นอยู่ ดูค่ะ เล่นซนคนเดียว ชอบจังเลยนี่ฮะแอบหนีเที่ยวนี่ แมวเด้อ แมวเด้อเข้าไปไหนนั่นฮะจะเข้าไปไหน จะเข้าถ้ำแล้วบอ หนูจะเข้าถ้ำแล้วลูก ฮะ ดูค่ะแม่จะมุดเข้าไป มานี่เร็วมานี่เร็ว อ่ะจะปีนอีกทีนี้ <laughs> เอา ดูค่ะแม่แม่ แอบออกมาเที่ยวคนเดียวอีก เอาเอา เอา <laughs> สไลเดอร์ สไลเดอร์อะ เอาเอา